รถรุ่นนี้หูมันเบาไง
ทำไมอะพี่
พี่น้องนะก็เหมือนกับเพื่อนร่วมงานบางคนแหละที่หูมันเบานะมันโดนเขาเฉี่ยวโดนเขาฟังอะไรมาก็หูเบาไปหมด
ครับ หูเบา หูเบา
งงไหมเคยเห็นรถหูเบาไหม
ไม่เคย ไม่เคย
<laughs> เอาเดี๋ยวพาดู เห็นไหม เห็นไหม
อา
ฉีก หูมันฉีกเห็นไหม
ครับ
เห็นหลายคันแล้ว
อืม
นะเวลาไปเฉี่ยวไปชนไปขูดอะไรมา
ครับ
มันก็หูมันก็ฉีก
ฉีก
นะแล้วตัวล็อกมันก็ล็อกไม่อยู่
อา
ตัวล็อกมันก็ล็อกไม่อยู่
ครับ
วิธีง่ายๆเลยวิธีการซ่อมนะ
อืม
นะเวลาเปลี่ยนกันชนมาแล้ว ตัวล็อกมันก็เสีย แล้วก็เป็นอีก
อืม
นะหรือจะเปลี่ยนตัวล็อกมาแล้วนะก็เป็นอีกนะให้ดีเลยเปลี่ยนทั้งตัวล็อกด้วยแล้วก็เปลี่ยนทั้งกันชนด้วยเปรียบเสมือนคน
อืม ครับ
ถ้าไปฟังอะไรมาเห็นไหมหูมันก็เบามันก็ฉีกไปเรื่อยนะเพราะใจไม่หนักแน่นไง
อืม หูเบาฉีก ไม่หนัก นะ
<laughs> ใช่ไหม <laughs> เออนี่เห็นไหมเออเพราะฉะนั้นนะใจกับหูมันจะต้องหนักแน่นเหมือนกัน
หนักแน่น หนักแน่น
จะไปฟังอะไรคนอื่นเขาเอ่อพูดอะไรก็ฟังเขาไปไปทั่ววันหนึ่งฟังเรื่องนี้บ้างวันหน้าฟังอีกเรื่องหนึ่งบ้าง
<chuckles>
นะเพราะว่าใจมันไม่หนักแน่นไงก็ไปตามคนที่จะพูดอะไรก็ฟังไปตามที่เขาพูด
อา เชื่อเขาหมด
เออเชื่อเขาหมดครับพี่น้องนะเหมือนกับเพื่อนร่วมงานบางคนเนี่ยแถวๆนี้นะ
อืม อ้าว มึงสิว่ากูก็ว่ากูโลดเพื่อน
เอาฝากไว้ด้วยอย่าหูเบา